พลโทบุญสินค่ะได้เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลนะคะที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกันบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับเยี่ยมพี่น้องประชาชนนะคะที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พลโทบุญสินพาดกลางที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกและอดีตแม่ทัพภาคที่2เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเดินทางเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์การปะทะกันบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีโดยได้นำความห่วงใยจากพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกมามอบให้กับกำลังพลที่พักรักษาตัวทุกนายนะคะพร้อมชื่นชมที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศด้วยความเสียสละแม้ตัวเองจะได้รับบาดเจ็บพร้อมได้พูดคุยกับญาติของกำลังพลทุกนายที่มารอโดยยืนยันว่ากองทัพบกจะดูแลกำลังพลทุกด้านทั้งร่างกายและจิตใจนอกจากนี้จะให้การดูแลสิทธิและสวัสดิการกับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากราชการสนามทุกนายอย่างดีที่สุด จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขชุดอาสาสมัครหมู่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและประชาชนภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวมารอต้อนรับแม่ทัพกุ้งอย่างเนืองแน่นและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เป็นอย่างดีโดยพลโทบุญสินกล่าวกับประชาชนนะคะที่ยังต้องอยู่ในศูนย์พักพิงให้เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยให้เข้าใจถึงการที่จะต้องอพยพมายังศูนย์พักพิงเพราะทหารของพ่อแม่พี่น้องจะได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังพร้อมขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับทหารเพื่อที่เขาจะได้มีแรงปกป้องอธิปไตยแม้อาจต้องใช้เวลาแต่ขอให้จบเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ค่ะและนี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ